ห้า x กำลังสองบวก สิบสี่ x ลบสามข้อนี้เนี่ยสบายมาก เพราะสัมประสิทธิ์ของตัวหน้า เป็นจำนวนเฉพาะ เลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะครับน้องๆแยกได้แค่แบบเดียวคือ x คู่กับ ห้า x นะครับ ยังไม่พอนะตัวหลังก็เป็นจำนวนเฉพาะอีก น้องจึงแยกได้แค่แบบเดียวคือหนึ่งคู่กับสาม ลองเติมดูนะครับข้อนี้ให้เวลาน้อยนิดหนึ่ง น้องครับสิบห้ากับหนึ่งเนี่ยมันต่างอยู่สิบสี่ เราสร้างให้เกิดสิบห้าโดยการเอาใกล้คูณใกล้ตรงนี้ ได้ สิบห้า x ไกลคูณไกล สามคูณอะไรได้สามนะคูณหนึ่งใช่ไหม x คูณหนึ่งก็ได้ หนึ่ง x สิบห้า x กับ หนึ่ง x ต่างกันอยู่สิบสี่ตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวก ตัวที่น้อยกว่าเป็นลบ ตรงกับกติกาสามข้อแล้วกติกาข้อที่หนึ่ง หน้าคูณหน้าได้หน้า x คูณ ห้า x ได้ ห้า x กำลังสอง กติกาข้อที่สองหลังคูณหลังได้หลัง สามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม กติกาข้อที่สามใกล้คูณใกล้ได้ สิบห้า x ไกลคูณไกลได้ลบ หนึ่ง x สิบห้า x บวกลบ หนึ่ง x ได้ สิบสี่ x จบ ต่อไปข้อสิบสามเนาะ หกลบ เจ็ด x บวกด้วย x กำลังสอง เลขหกเนี่ยอาจจะแยกเป็นหนึ่งคู่หก หรืออาจจะเป็นสองคู่สาม หรืออาจจะเป็นสองคู่สาม ทำความเข้าใจ ที่ง่ายเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยมันเป็น หนึ่ง x กำลังสองมันง่ายตรงนี้มันเป็น หนึ่ง x กำลังสอง มันเป็นได้แบบเดียวก็คือ x กับ x เป็น x กับ x เท่านั้น x คูณ x ได้ x กำลังสองเพียงแต่เราเติมเครื่องหมายให้ถูกนะว่าเป็นเครื่องหมายอะไร เพื่อให้ตรงกับกติกาทั้งสามข้อ เติมเครื่องหมายให้ถูก ดีมากครับชาวลานไซ เฉลย นะ หนึ่งบวกหกมันได้เจ็ดใช่ไหมน้อง แต่มันต้องเป็นลบใช่ไหมนี่นี่คือคำตอบ ลบ x คูณหกได้ลบ หก x หนึ่งคูณลบ x ได้ลบ หนึ่ง x ลบ หนึ่ง x ไปบวกลบ หก x กลายเป็นลบ เจ็ด x จบ ต่อไปข้อสิบสี่ สี่บวก สิบ x บวกด้วย หก x กำลังสอง เลขสี่เนี่ยตัวหน้าเนี่ยนะอาจจะแยกออกมาเป็นหนึ่งคู่สี่ หรือสองคู่สองพี่แบงก์ก็ยังไม่ทราบ หรือสองคู่สองพี่แบงก์ก็ยังไม่ทราบ หก x กำลังสองเนี่ยอาจจะแยกออกมาเป็น x คูณกับ หก x หรืออาจจะเป็น สอง x คูณกับ สาม x พี่แบงก์ก็ยังไม่ทราบ อ่าเติมลงไปเนาะไม่รู้อะไร x หก x หก x x สอง x สาม x สาม x สาม สอง x อ่าเติมลงไปนะไม่รู้ คู่ไหนไม่รู้ ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลต้องได้ตรงกลาง คู่ไหนฮะคู่บนหรือคู่ล่าง คำตอบข้อนี้คือแต่จะได้ คู่ล่างครับน้องครับคือถ้าน้องเอาสามเนี่ยนะไปคูณกับสองมันได้หกแล้วน้องเอาสองคูณสองมันได้สี่ หกกับสี่บวกกันได้สิบมันก็จะกลายเป็น สาม x แล้วก็ตรงนี้เป็น สอง x เค เค ใกล้คูณใกล้มันจะกลายเป็น หก x ใช่ไหมใกล้คูณใกล้มันจะกลายเป็น สี่ x เป็นบวกทั้งคู่ แบบนี้เนาะโจ้ ข้อสิบห้านะครับ สี่ x กำลังสอง บวก สิบหก x ลบเก้า เลขสี่แยกออกมาเป็น x กับ สี่ x หรือ สอง x กับ สอง x เราก็ไม่รู้ที เลขเก้าอาจจะเป็นหนึ่งคู่เก้า หรือสามคู่สาม สิบแปดกับสอง ต่างกันอยู่ สิบหก สิบแปดกับสองต่างกันอยู่สิบหก นี่คือคำใบ้ เก้า สอง สิบแปด x อันนี้ สอง x คูณหนึ่งได้ สอง x สิบแปด x กับ สอง x ต่างกันอยู่สิบหกตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวก ตัวที่น้อยกว่าต้องเป็นลบโยโย ต่อไปข้อสิบหก ลุสลัน ข้อสิบหกลุสลัน เก้า y กำลังสองลบ สิบสอง y ลบห้า เก้า y อาจจะเป็น y คู่กับ เก้า y หรืออาจจะเป็น สาม y คู่กับ สาม y เลขห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้าเท่านั้น only only อ่า อะไรกับอะไรครับสิบห้ากับสามมันต่างกันอยู่สิบสอง สร้างให้เกิดสิบห้า ห้าคูณสาม x ได้สิบห้า x สามคูณหนึ่งได้สาม ตัวที่มากกว่าต้องเป็นลบเป็นลบตัวนี้เป็นบวก อ่ะที่เหลือ พี่แบงค์ฝากเป็นการบ้านก่อนนะครับให้น้องลองไปคิดต่อแล้วพูดมาต่ออ่ะทีนี้เรามาดูแบบสามคนต่อนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้การบ้านไปลองฝึกคิดนะครับเปิดหน้าที่สามในชีตนะครับ หน้าที่สามนะครับในชีต เมื่อวานข้อสิบหกนะครับวันนี้ต่อข้อสิบเจ็ด ห้า x กำลังสอง บวก สี่ x ลบหนึ่ง หน้าคูณหน้าได้หน้าหลังคูณหลังได้หลัง ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลต้องได้ตัวกลาง เราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้มันง่ายตรงที่ว่าห้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ มันแยกได้แบบเดียวครับคือ x กับ ห้า x คือ x กับ ห้า x อ่าเราจะเห็นความสัมพันธ์ว่าห้ากับเลขหนึ่งเนี่ยมันต่างกันอยู่สี่ เราพยายามสร้างให้เกิดเลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยใกล้คูณใกล้มันได้ ห้า x ไกลคูณไกลมันได้ หนึ่ง x ห้า x กับ หนึ่ง x ต่างกันอยู่ สี่ x นะครับ ตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวก ตัวที่น้อยกว่าต้องเป็นลบแบบนี้ครับ ห้า x บวกกับลบ หนึ่ง x ได้ สี่ x นี่คือข้อสิบเจ็ดนะครับต่อไปข้อสิบแปด สิบสอง a กำลังสอง ลบ a ลบสามสิบห้า โอเคเนาะ ทบทวนนิดนึงครับของเมื่อวานเราแยกองค์ประกอบออกมา ว่าสิบสองเนี่ยมีอะไรคู่อะไรบ้าง ก็จะมี a คู่กับ สิบสอง a นะครับ มี สอง a คู่กับ หก a แล้วก็มี สาม a คู่กับ สี่ a มี สาม a คู่กับ สี่ a ข้อนี้เนี่ยนะครับเลขสามสิบห้าเนี่ยนะอาจจะเป็นหนึ่งคู่สามสิบห้า หรืออาจจะเป็นห้าคู่เจ็ดนะครับ มีแค่สองคู่ แต่ว่ามันต้องมาพร้อมกับกติกาข้อที่สามนะครับคือใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล นะใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลจะต้องได้ จะต้องได้ลบหนึ่งนะครับต้องได้ลบหนึ่ง เจอหรือยังครับเติมคู่ไหนนะครับหนึ่งคู่สามห้าหรือห้าคู่เจ็ด ให้ได้ความสัมพันธ์ ต่างกันอยู่หนึ่ง ไม่ยากนะข้อนี้ ห้าสี่ยี่สิบใช่ไหมเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่าสร้างเลย จบแล้วครับน้องห้าคูณสี่เนี่ยได้ยี่สิบ เอ แล้ว สาม เอ คูณเจ็ดเนี่ยมันได้ ยี่สิบเอ็ด เอ ยี่สิบเอ็ด เอ กับ ยี่สิบ เอ เนี่ยต่างกันอยู่ หนึ่ง เอ นะครับโดยที่ตัวที่มากกว่าต้องเป็นลบ ตรงนี้เป็นลบนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบวก ทำความเข้าใจนะครับ นี่คือคำตอบข้อสิบแปด ต่อไปนะครับข้อที่สิบเก้า สิบหก y กำลังสองลบ แปด y บวกหนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็น y คู่กับ สิบหก y หรือมันอาจจะเป็น สอง y คู่กับ แปด y หรือมันอาจจะเป็น สี่ y คู่กับ สี่ y นะครับลองดูข้อสิบเก้า ข้อสิบเก้านะครับ สิบหก y กำลังสอง ลบ แปด y บวกหนึ่ง อ่าอาจจะเป็น y คู่กับ สิบหก y อาจจะเป็น สอง y คู่กับ แปด y นะครับ อาจจะเป็น สี่ y คู่กับ สี่ y เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็มีแค่คู่เดียวคือหนึ่งคู่กับหนึ่งครับ แต่ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลเนี่ยต้องได้ตรงกลาง นะครับต้องได้ตรงกลางเลขอะไรเอ่ย เจอแล้วครับ สี่บวกสี่มันได้แปดนะตรงนี้ใกล้คูณใกล้ นะได้ สี่ y ไกลคูณไกลเนี่ยก็ได้ สี่ y สี่ y บวก สี่ y ก็ได้ แปด y นะครับซึ่งเอ่อ ตรงนี้ต้องเป็นลบทั้งคู่นะครับจะได้บวกกันแล้วได้ลบ แปด y เนี่ยครับคือคำตอบ